เรามารู้จักการทำงานดีกว่า หน้าที่หลักๆของเพื่อนๆในการสร้างธุรกิจนี้ก็คือ เรียนรู้และใช้เทคนิคของเราในการทำการตลาด และช่วยให้นักธุรกิจคนอื่นๆประสบความสำเร็จ อย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับ ว่าหน้าที่ของ Affiliate คือการทำการตลาดเท่านั้น ห้ามชวนเด็ดขาด เราไม่มีการชวนคนเด็ดขาด ประเด็นนี้ ผมขอแยกให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ ทุกคนที่ร่วมสร้างธุรกิจกับผม ผมจะเน้นนักเน้นหนาเรื่องการชวนคน ผมบอกเลยครับว่าห้ามชวนเด็ดขาด เพราะ GDI ไม่ใช่ธุรกิจชวนคน เราทุ่มเทเวลาหลายปีในการสร้างระบบนี้ขึ้นมา 21 Millionaire System เพื่อสร้างรายได้แบบอัตโนมัติให้กับเพื่อนๆ ผมขอให้เพื่อนๆล้างประสบการณ์เดิมๆให้หมด ไม่ว่าจะเคยเจอหรือเคยถูกชวนไปทำอะไรก็ตาม แล้วเปิดใจฟังให้ดีนะครับ ธุรกิจเครือข่ายทั่วไปที่มีการชวนคนนั้น ส่วนใหญ่ก็จะโทรคุย นัดเจอ นัดประชุม เข้าอบรม พูดเรื่องธุรกิจตามบ้านของเพื่อน บ้านของญาติ อะไรประมาณนั้น สิ่งที่หวังคือ หวังเพื่อจะให้ผู้ที่เราชวนนั้นสมัครซื้อสินค้า หรือเข้าร่วมธุรกิจ เพราะว่าเราจะได้ค่าตอบแทนใช่ไหมครับ และส่วนใหญ่คนที่เราชวนนั้นก็มักจะเป็นเพื่อนๆ หรือญาติของเรา ลองคิดดูสิครับว่าเมื่อเขาเข้ามาซื้อสินค้าหมดไปหลายพัน หรือหลักหมื่น แต่กลับทำเงินไม่ได้เลย อย่างนี้เราจะเสียเพื่อนไหมครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เคยทำแบบนี้มาแล้วบ้าง แล้วจะปัญหาเดียวกับผม ที่เสียเพื่อนไปแล้ว คือก่อนหน้านี้ผมต้องพูดตรงๆว่า ผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมๆ ก่อนที่จะมาเจอระบบ 21 Millionaire และก่อนที่จะมาเจอ GDI ผมใช้วิธีเดียวกันครับ โทรคุยกับเพื่อน โทรคุยกับญาติ แล้วก็นัดไปประชุมที่บ้าน แล้วก็นัดคนในละแวกนั้นเข้ามาอบรม เพื่อสาธิตผลิตภัณฑ์ สาธิตสินค้า ตามบ้าน และผมก็ชวนให้เพื่อนๆหรือญาติเหล่านั้นสมัคร พอเขาสมัครเป็นนักธุรกิจเสร็จ แต่เขาทำไม่ได้เหมือนผม เพราะเขาไม่สามารถที่จะไปตามบ้าน หรือเขาไม่สามารถที่จะพูดได้เหมือนผม สุดท้ายแล้ว เขาก็เลิกทำไป กลายเป็นว่าผมทำให้เขาเสียเงิน คำถามคือ เราจะไม่รู้สึกผิดอะไรหรือ ผมไม่อยากเห็นอีกแล้วนะครับ วงจรแบบนี้ เพื่อนที่คบกันมา10กว่าปีต้องมาผิดใจกันแบบนี้ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้ามีระบบหนึ่งให้เราเรียนรู้เทคนิคการทำการตลาด ที่เราเรียกว่า Internet Business อาจจะแค่ตั้งค่าผ่าน Google หรือเว็บไซต์ต่างๆ แล้วปล่อยมันไปเลย ระบบจะดำเนินการส่งข้อมูลหาผู้สนใจเป็นชุดๆให้เอง นี่คือสิ่งที่ 21 Millionaire ทำให้ โดยที่เพื่อนๆแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย และไม่ต้องผิดใจกับใครด้วย นั่นแหละครับ เป็นการปฏิวัติการทำเงินที่ 21millionaire.com ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศ โครงสร้างของระบบนี้เพิ่งจะถูกพัฒนาขึ้นมาใช้ได้ไม่ถึง 2 ปี แต่กลับทำรายได้ได้มากกว่าพันล้านเหรียญทั่วโลก น่าตกใจใช่ไหมล่ะครับ และระบบนี้ก็ได้พัฒนามาเป็น 21 Millionaire เพื่อให้เพื่อนๆได้ใช้ในการสร้างธุรกิจของเพื่อนๆเอง ดังนั้นผมขอให้เพื่อนๆศึกษาเครื่องมือและเทคนิคการทำการตลาดจาก 21 Millionaire ให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้สร้างธุรกิจของเพื่อนๆเองได้ และยังจำได้ไหมครับว่าประโยคอหังการที่ผมกล่าวอยู่เสมอว่าที่นี่เราการันตีรายได้ 50,000 บาทต่อเดือน ถ้าเพื่อนๆทำตามแผนอย่างจริงจัง และสร้างธุรกิจกับเราจนจบครบ 12 เดือน สุดท้ายครับ รู้จักพัฒนาตนเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ปัจจัยนี้นับว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นกัน 21millionaire.com จัดได้ว่าเป็นทีมที่มากด้วยประสบการณ์ในการทำธุรกิจ Online และด้วยความสามารถนั้นทำให้ทีมงานพิชิตรายได้ 1 ล้านบาทด้วยระยะเวลาไม่ถึง 7 เดือน ซึ่งทีมงานเหล่านี้จะคอยเป็นที่ปรึกษาในการทำงานให้กับเพื่อนๆ ที่ต้องการสร้างธุรกิจ GDI อีกด้วย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ที่ระบบแบบนี้ในต่างประเทศ จะสามารถทำเงินได้หลายพันล้านเหรียญ เพราะนอกจากจะมีเครื่องมือ การสอนการทำงาน ห้องเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วยังมีโค้ชหรือที่ปรึกษาในการทำธุรกิจให้อีกด้วย ดังนั้นเพื่อนๆที่ตั้งใจจริงก็เพียงแค่เรียนรู้เข้าห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์บ่อยๆ ลงมือทำ step by step เป็นลำดับขั้น แล้วก็ปรึกษาโค้ชอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเอง ที่สำคัญคือให้ปรึกษาโค้ชอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเองครับ 50,000 บาทต่อเดือนก็ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว เป็นไงบ้างครับ แค่นี้แหละครับ แค่ 4 ข้อนี้ก็ทำให้เพื่อนๆสร้างธุรกิจเงินแสนบนอินเทอร์เน็ตของตัวเองได้แล้วครับ